ย่าผู้พระเจ้า
อะไรอีกอาหารวันนี้เป็นยังไงอาหารวันนี้
มีความเคารพ
อาหารวันนี้มีอะไรบ้าง
มีข้าวผัด
อะไรอีกที่โรงเรียนน่ะ
ที่โรงเรียนหนูมีข้าวผัด
เราต้องเคี้ยวอะไรนะเคี้ยวอะไรเราต้องเคี้ยวอะไรที่คุณครูบอก ฮะ เราต้องเคี้ยวอะไร เอากินดีๆนะหมามันอยากกินจนไหนทำเดี๋ยวลุงก็ไม่ได้กิน อะไรเราจะเชื่ออะไร
เราจะเชื่อตรง ศาสนาพระกษัตริย์
เราจะอะไร
เราจะพุทธงอยู่ในล้าวของวินัย
อ่า
และสิ่งทางคำพี
งามอะไรอีก
เราจะ
ฮะ
นำคำสอนปริยาผู้พระเจ้า
เออ
ด้วยความเคารพ
เออ
เจ้าต้อง
เออ อะไรอีก
เท
ทีนี้ครูพาร้องเพลงอะไร
ใจ วัวมันเสือใจ
พาท่องอะไรนะ
ไทยเป็นประชาลัง
เออ อะไรอีกนะ
ของไทยของไทยทุกส่วน
อ่า
อูลัง ต้องให้เหิน
เออ
นวลนวล
เอาก็กล้องมันไปทางนั้นเด็กจ้า โอ้ยเนี่ย อ้าว
อันสมาธิ
อะไรอันสมาธิ อันสมาธิแปลว่าอะไร
ไอที่รับสงบ ไอ